สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่นะคะ วันนี้ค่ะมาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเมืองไทยแคปปิตอลค่ะ ก็หลายๆคลิปนะคะ ถ้าเกิดได้ติดตามแอดมินก็จะรู้ว่าแอดมินเชียร์นะคะ ให้ไปกู้เงินที่เมืองไทยแคปปิตอลเพราะอะไร 1. ข้อแรกเลยก็คือใกล้บ้านนะคะ มีทุกสาขาคือเขาเรียกว่าสาขาเขาเยอะมากๆเลยค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยต่างอำเภอต่างหมู่บ้านอะไรเงี้ยยังมีเลยนะคะ ที่สำคัญกู้ง่ายมาก แล้วก็หลายๆคนชอบถามว่าแอดมินที่เคยอัปเดตไปว่าใช้บิลค่าไฟฟ้าล่ะที่เป็นชื่อเจ้าของบ้านแล้วก็เราเป็นเจ้าของบ้านเราเป็นชื่อบิลไฟฟ้าแล้วเอาไปกู้ได้ไหมก่อนหน้านั้นได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ได้นะคะ รวมไปถึงบัตรพนักงานที่เคยสามารถใช้กู้ได้ตอนนี้ยังได้อยู่ไหม ก่อนหน้านั้นได้หมดเลยทั้งบิลไฟฟ้าทั้งบัตรพนักงานทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอมาอัปเดตก่อนทำไมถึง หลักเกณฑ์ถึงเปลี่ยนแล้วก็เพราะเหตุใดนะคะ แล้วก็มันเคยมีไหมมีค่ะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใช่ไหมใช่ ตอนนี้มีสินเชื่ออะไรมาอัปเดตกันบ้าง มีสินเชื่อทั้ง เขาเรียกว่า Nano Finance นะคะ รวมไปถึงสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ มี 2 ตัว ตัวแรกเป็น ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของทางเมืองไทยแคปปิตอลค่ะ แล้วก็ประวัติการชำระดี แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือยังไม่ต้องเป็นลูกค้าของเมืองไทยไปเริ่มกู้ก่อนและสร้างเครดิตก่อน และเดี๋ยวจะได้ เงินเพิ่มอะไรรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมีแอปเมืองไทยแคปปิตอลค่ะ ไปสมัครสินเชื่อก่อนเนาะ แล้วก็สาขาที่ใกล้เคียง แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วเนี่ย เคยเป็นสินค้าเคยเป็นลูกค้าเก่าของเมืองไทยแคปปิตอลก็เข้าไปได้เลย นี่จะเป็นแอปเมืองไทยแคปปิตอลนะคะ ที่เป็นของเราเองนะคะ อ่ะนี่ก็คือเนื้อหาของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีเงินหมุนเงินด่วนทันใจรวดเร็วมีทั้ง สินเชื่อจำนำทะเบียน รถนะคะ มีทั้งสินเชื่อ เกี่ยวกับเกษตรกรด้วยที่สำคัญนะคะ นี่สินเชื่อที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนอกจาก Nano Finance นะคะ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลแล้วเนี่ย2ตัวนี้ดูไว้นะเนี่ยมีสินเชื่อ Nano Finance นะคะ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล อีกตัวหนึ่งที่สนใจก็คือสินเชื่อจ่ายให้ก่อนแล้วค่อยผ่อนทีหลังนะคะ เหมือนกับว่าเราซื้อให้ก่อน พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำมาหากินเช่นเกษตรกรหรือว่าเราจะเปิดร้านเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องแนะนำก่อนว่าต้องเริ่มเป็น เนี่ยค่ะสินเชื่อตัวนี้น่าสนใจต้องเริ่มเป็นลูกค้าของเมืองไทยแคปปิตอลก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับแล้วค่อยๆทำสินเชื่อทำเครดิตให้ดีเนาะเราก็จะได้เพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็สามารถเป็นลูกค้าประจำของเมืองไทยแคปปิตอลเดือดร้อนที่ไหนไม่ต้องไปที่อื่นค่ะ นี่ค่ะ2ตัวค่ะสินเชื่อ Nano Finance นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล 2 ตัวนี้ที่น่าสนใจเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สินเชื่อ Nano Finance ค่ะ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ เติมเต็มความสุขทุกการใช้จ่ายใช่ไหมคะสินเชื่อบุคคลพิจารณาจากลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่นี่สามารถลูกค้าปัจจุบันแล้วก็ลูกค้าใหม่ได้เลยประวัติการผ่อนชำระดี อันเนี้ย ได้ทั้งใหม่และเก่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะส่วนสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ เนี่ยเหมือนกับว่าให้กับลูกค้ารายเก่าหรือเปล่า ต้องสอบถามก่อนนะคะว่าเอ้ยมีสินเชื่อตัวไหนแต่ที่แอดมินจะเล่าให้ฟังเนี่ย สินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ กับสินเชื่อส่วนบุคคลของเมืองไทยแคปปิตอลมันง่ายยังไงเมื่อก่อนเขาก็จะให้เอาบิลไฟฟ้ามาบิลไฟฟ้าที่เป็นชื่อเราแล้วก็เราเป็นเจ้าบ้านบิลไฟฟ้า3เดือนสามารถเอาประกอบการกู้ได้เลยก็จะได้ 5,000 บาท จากนั้นก็ผ่อนชำระไปสัก4งวด5งวดเนี่ยสามารถมาเพิ่มได้อันนี้คือ1เรื่องนะคะเมื่อก่อนเนาะชำระดีชำระตรงได้เงินเพิ่มแล้วก็แบบที่2ก็คือบัตรพนักงานบัตรพนักงานไม่จำเป็นต้องใช้หนังสืออะไรละใช้บัตรพนักงานก็จะได้ 5,000 บาทเหมือนกันผ่อนไปเรื่อยๆชำระดีชำระตรงสามารถเพิ่มได้นะคะสามารถเพิ่มวงเงินได้นะ ทำไมมีแต่คนถามว่าโทรไปถามสาขาแล้วมันไม่มีเมื่อก่อนมันมีค่ะแต่เนื่องจากว่าเขาก็เกิดการถูกเขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าเบี้ยวหนี้กันเยอะมากทำให้เป็นหนี้เสียเยอะมากมีการตามหนี้กันเยอะมากเขาก็เลยให้แต่ละผู้จัดการของแต่ละสาขาเนี่ยพิจารณาเอาเองว่าหลักเกณฑ์ควรเป็นอย่างไรให้ปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ตามความเหมาะสมของแต่ละสาขาบางสาขาก็หลักเกณฑ์แทบจะไม่เหมือนกันแต่พื้นฐาน standard ก็คล้ายๆกันบางสาขาก็ไม่เอาแล้วบิลไฟฟ้าบางสาขาก็บอกว่า มันไม่ make sense เขาก็เลยปรับเป็นพื้นฐานเดียวกันถามว่าง่ายไหมง่ายอายุเท่าไหร่ก็กู้ได้ไปกู้ต้อง20ปีขึ้นไปสิตามกฎหมาย <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยก็กู้ได้แอดมินแนะนำนะคะเขาในแอปพลิเคชันของเมืองไทยแคปปิตอลหรือว่าในเว็บไซต์ของเมืองไทยแคปปิตอลเนี่ยเขาก็จะบอกสาขาที่ใกล้เราที่สุดแล้วก็ไปสอบถามแบบนี้ง่ายที่สุดว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วก็เตรียมเอกสารแล้วก็เข้าไปที่สำคัญนะคะเขาไม่มีคนค้ำ แล้วก็กู้ได้ง่ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากอะไรแล้วก็ไม่ดูเครดิตบูโรด้วยเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ดูเครดิตบูโรนั้นหมายความว่าครั้งแรกจะได้ไม่เยอะแต่ว่าเราจะได้ชัวร์ๆก็คือเป็นคนในพื้นที่นั้นนะคะมีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านในเขตพื้นที่นั้นอันนี้นะยังไม่ใช่ว่าไปทำงานอยู่ชลบุรีแล้วจะไปกู้ที่สาขาชลบุรีอันนั้นมันก็คงต้องใช้หนังสือรับรองเงินใช้นู่นใช้นี่เนาะแล้วก็แต่ตัวเองจริงๆอ่ะเป็นคนบุรีรัมย์อะไรเงี้ยแล้วไปกู้ที่ชลบุรีมันก็จะไม่ได้นะคะแบบนี้เนาะแบบนั้นต้องใช้หนังสือรับรองเงินเดือนแสดงว่าเราทำงานอยู่ที่นั่นก็ใช้เอกสารการทำงานของบริษัทแต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่เชียงรายอยู่แล้วก็เลยไปขอของอำเภอเมืองเชียงรายไปขอของสาขาอำเภอเมืองเชียงรายซึ่งในอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยมีสาขาแยกย่อยไปอีกเป็นเกือบ 15-20 สาขาเลยทีเดียวแต่ละอำเภอของเชียงรายก็มีอีก ก็เป็นคนในพื้นที่อย่างเงี้ยมันจะง่ายต่อการพิจารณานะคะและที่สำคัญนะคะจ่ายให้ตรงก็จะได้เงินเพิ่มเรื่อยๆอันนี้กู้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับเมืองไทยแคปปิตอลนะคะไม่ดูเครดิตบูโรเพราะเขาปล่อยให้ 5,000 บาทเลยขั้นต่ำเลยจากนั้นก็อย่าทำให้หนี้เสียถ้าหนี้เสียปุ๊บก็ bye bye เลยเพราะว่าคนเราจะไม่ยอมโทษ อะไรเลย จะโทษทุกอย่างยกเว้นไม่โทษตัวเองนะคะว่าฉันกู้ไม่ได้ฉันอย่างง้นฉันอย่างนี้นะคะงั้นก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับใครที่สนใจก็แนะนำให้โทรไปหาเมืองไทยแคปปิตอลหรือว่าเราขับรถขับอะไรเราเจอเนี่ยก็เข้าไปสอบถามเขาได้น้องๆใจดีแล้วก็น่ารักยินดีให้บริการด้วยใช้เอกสารอะไรมันชัวร์กว่าแล้วก็ได้เงินชัวร์ๆด้วยค่ะอันนี้แอดมิน confirm ว่าง่ายที่สุดนะคะอ่ะสำหรับใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้นะคะแล้วก็ถ้าว่างเนาะเพราะบางทีก็แบบบางคลิปเนี่ยลูกต้องบอกก่อนว่าเป็น3ปี4ปีแล้วไม่เห็นจะมีเลยตัวนี้โอ้เขาก็มีระยะเวลาอย่างของออมสินเขาก็มีระยะเวลาแค่6เดือน1ปีเนาะคลิปเมื่อ2ปีที่แล้วมาบอกขี้โม้ไม่มีนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่ดูก่อนว่าคลิปลงเมื่อไหร่แล้วก็ในคลิปก็ระบุนะว่าหมดเขตเมื่อไหร่ด้วยเนาะบางทีมันก็แบบอ่ะอยากจะให้ใครที่เขาแบบเดือดร้อนจริงเข้ามาสอบถามเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหานะคะฝากไว้ด้วยค่ะกับเพจของ Channel บายการด้วยชื่อเดียวกับชื่อช่องนะคะแล้วก็ สำนักกฎหมายพระธรรม54ด้วยนะคะเดี๋ยวมีใครจะ ปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายก็เข้าไปที่เพจพระธรรม54ได้เลยนะคะแล้วก็มีทนายความคอยตอบให้ที่สำคัญแอดขอฝากอีกช่องหนึ่งก็คือช่องอีการรีวิวค่ะเดี๋ยวจะมารีวิวอะไรคอนเทนต์อะไรใหม่ๆได้เห็นตัวตนของแอดมินจริงๆยังไงก็เข้าไปดูกันก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแอดมินด้วยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น